ตำบลเขาเจธงหมู่ที่5นะครับนายประทีปสงคำผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลเขาเจธงสถาพร ป้อมจันทร์นะครับ ร้อยตรีนะครับรายชื่อครับผมก็ขอ เรียนให้ในคณะท่านได้รับทราบนะครับเป็น
ไปทางด้านขวา แต่ไปขวาเนาะอ่ะไปอยู่ตรงนั้นบ้างก็ได้นะคะไปอยู่ด้านหน้าก็ได้ค่ะเก้าอี้ด้านหน้าค่ะของหมอตักค่ะ <laughs> กลัวขวางเขา กลัวขวางเขา
ครับขณะนี้นะครับท่านผู้ว่าได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ นะ ชาวตำบลเขายายธงยินดีต้อนรับท่านนะครับผม
ตากฟ้ายินดีต้อนรับนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านชัยโรจน์มีแดง และ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์และคณะทุกๆท่านนะคะตอนนี้นะคะ ท่านประธานในพิธีก็เดินทางมาถึงปัญญาเวทีรองเจ้าคณะภาค 4 เจ้าอาวาสวัดตากฟ้าพระอารามหลวงท่านได้เมตตานะคะมานะคะในการที่จะประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในการประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและหลังจากนั้นก็จะรัตนาศีลเจริญพระพุทธมนต์นะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะถวายเครื่องจตุปัจจัยชัยธรรมเราก็จะกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอตากฟ้า ค่ะพนมมือค่ะ
นังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสร
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌา
ปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมา
มัชฌะปมาทฐานา เว
กาสที่เราจะทอดจุลกฐินในปีนี้นะครับ กับผม ในนามศีลที่จะอำเภอตากฟ้าของเรา3วัดในช่วงในบัญญัติ คณะข้าราชการและประชาชนชาวอำเภอตาก
ค่ะขอบคุณนะคะ
หมอตั๊ก โยมใครมาถือขันน้ำมนต์คนหนึ่ง
มี
ให้หลวงพ่อพระครูสุจิตตาภิวัฒน์หลวงพ่อเดชเป็นผู้พรมน้ำมนต์นิมนต์หลวงพ่อเดชพรมน้ำมนต์เอวาอันทัสโน วันตวังวิช โย โห หิชยตา อินานิกตวานาลพัน เทปะสปันรังเก เส เส ปะทวิป อภิเสนโตปโม ทันติสุนันทันตาวิป อภิเส เก
คุณหมอตักในขณะท่านได้ เรียนให้ทราบแล้วในขณะน่าชื่นใจเหลือเกินครับ นะก็เราร่วมกัน
จะ ไปใช้อะไรนะไปไว้ทำบุญในงานจุลกฐินวันนั้นเลยจะเก็บไว้
ถูก ครับถูกต้องครับ
นะคะ
ครับหาบุญจุลและกฐินก็ขอเรียนเชิญนะครับที่ตู้บริจาคได้เลย
ครับขอเรียนเชิญทางด้านนี้นะครับนะครับนะตามกำลังศรัทธามากบ้างน้อยบ้างในขณะเพื่อเป็นจงปลอดภัยจากภัยอันตรายนานาประการทุกท่าน
มาเก็บนะต้องมาเก็บ ครับต้องเก็บโอ้ต้องเก็บต้องเก็บ ต้องให้ครบต้องให้ครบครับ ไม่ใช่เดี๋ยวแบบว่าเกษียณไม่มาไม่ได้ต้องเดินมาเลยนะ ครับครับ